สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง The Khawnieow นะคะ วันนี้แสงจะมาทำ challenge ทานคลีน 7 วัน แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ มาดูกันว่าร่างกายของเราเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนภายใน 7 วันนะคะทุกคน ปกติแสงก็ทานคลีนออกกำลังกาย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะคะทุกคนวันนี้แสงมีอะไรดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจการลงทุนเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะคะ ทางเว็บ @maxx9 หรือว่า @max9 เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวนะคะทุกคนที่นำกราฟจริงๆของ Bitcoin วินาทีต่อวินาทีเนี่ยมาให้เราลงทุนแบบง่ายๆ เพียงแค่เราคำนวณอัตราการขึ้นลงของกราฟอะค่ะทุกคน โดยการใช้ระบบบัญชีธนาคารหรือว่า True Money Wallet ก็ได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะทุกคนก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็เลือกจุดที่กราฟวิ่ง จากนั้นให้ทำนายว่าอีก 30 วินาทีเนี่ยค่าของ Bitcoin จะสูงหรือว่าจะต่ำกว่าจุดที่เราเลือกนะคะ ถ้าเลือกถูกเนี่ยเราก็ชนะไปนะคะทุกคน ก็เหมือนแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราต้องเลือกก่อน 30 วินาทีนะคะ เนี่ยค่าตรงนี้เขาคิดว่ามันสูงใช่ไหม เขาก็กดตรงที่สูงแล้วก็รออีก 30 วินาทีนะคะ มาดูกันว่าภายใน 30 วินาทีเนี่ยค่าจะสูงหรือว่าค่าจะต่ำ ค่าเนี่ยเห็นไหมคะ ค่าสูงกว่าที่เขาเลือก นี่เขาก็ชนะไปแบบชิวๆอะค่ะทุกคน ง่ายไหม ง่ายจริง ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมแอดไปที่ @maxx9 ได้เลยนะคะ 7-8 วัน 9 วันที่แล้วแสงไม่ได้ทานคลีนไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีหลายๆคนขอมาแบบว่าอยากให้แสงแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนักให้ดูหน่อยว่าทำอะไรทำไมถึงลดน้ำหนักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้แสงจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้นะคะ แต่อาจจะแบ่งออกเป็น 2 EP EP ที่ 1 อาจจะ แบบอธิบายเกี่ยวกับการออกกำลังกายว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แบบที่ 2 ก็คือจะอัปเดตผลลัพธ์แต่ละวันที่เราออกกำลังกายค่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็นี่คือร่างกายก่อนที่แสงจะทานคลีนนะคะทุกคน นี่ก็หลังที่แสงออกกำลังกายทานคลีนได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ไม่ได้เป็นคลีนจ๋าเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นคลีนบ้างก็มีหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่คลีนแบบไม่เครียดนะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะ จากรูปนี้ถึงรูปนี้น้ำหนักแสงลงไป 4 กิโล น้ำหนักจาก 60 อ่ะ น้ำหนัก 60 เหลือ 55 1 เดือนแรกที่แสงลดน้ำหนักคือแสงเข้าคอร์สฟิตกับดาวนะคะของโค้ชดาวช่องฟิตกับดาวเพจฟิตกับดาวบางคนอาจจะรู้จักนะคะแสงเข้าคอร์สลดน้ำหนักสมัครเข้าคอร์สลดน้ำหนักตามที่แบบว่าออกกำลังกายทานคลีนตามที่โค้ชเขาบอกเลยวันนี้แสงก็เอาความรู้จากที่ตรงนั้นอะจะมาบอกทุกคนแต่ตอนนั้นอะเขาเริ่มทำตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงมีนานะคะทุกคนนี่ก็พฤษภาละก็หลายเดือนแล้วนะคะที่ทานคลีนก็อย่างที่บอกไปไม่ได้ทานประมาณ 7 8 9 วันแล้วแล้วก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าจะมาทำพร้อมๆกับทุกคนเลยมันก็ดีอยู่อย่างนึงนะคะที่เรา ทานคลีนออกกำลังกายอะตอนที่เราหลุดไปหลายๆวันอะแสงกินทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าแสงทานทำคลิปกินอะแล้วก็แบบกินพวกที่เป็นไขมันเลวกินพวกอาหารขยะเยอะมากแล้วก็หน้านี้คือหน้าทุเรียนใช่ไหมกินทุเรียนเยอะมากแต่น้ำหนักแสงไม่ขึ้นเลยตอนแรกอะลดมา5กิโลใช่ไหม เดือน4-5กิโลนี่แหละจาก66เหลือ54 54.7.8นี่แหละค่ะแล้วน้ำหนักมันก็แบบ 54.8 55.3 อะไรเงี้ยถึงเดือนพฤษภาจากกุมภานะคะมาถึงเดือนพฤษภาเรากินคลีนบ้างไม่คลีนบ้างอะไรเงี้ยแล้วคือทีนี้เป็นเดือนพฤษภาเดือนเนี้ยเป็นเดือนแรกที่เราไม่กินคลีนไม่ออกกำลังกายติดกันยาวนานถึง9วันแสงคิดว่าน้ำหนักเฮ้ยทำใจแล้วแหละน้ำหนักมันต้องขึ้นถึง58 59แน่นอนคนมันไม่ขึ้นมันขึ้นเป็นแค่ 55.5 อันนี้คือแสงชั่งเมื่อคืนนะคะคือ เนี่ยคือชั่งไม่ใช่ว่าไม่กินข้าวไม่อะไรนะคือกินข้าวกินทุเรียนแล้วตอนกลางคืนไปชั่งที่หน้าเซเว่นเฮ้ยมันดีอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะไม่แนะนำให้หลุดบ่อยอาทิตย์นึงเราอาจจะหลุดแค่ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยให้แบบร่างกายเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะมิวมิวมิดมิดอะไรอะแบบให้ร่างกายเรามีส่วนที่จะทำให้เผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำให้ดื้อไม่ทำให้ด้านอะไรเงี้ยโอเคก่อนที่จะมาเล่าแบบจริงๆจังๆนะคะทุกคนเดี๋ยวแสงจะทำการวัดรอบเอวก่อนนะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะทุกคนแล้วเรามาดูอีก7วันว่ามันจะหายไปไหมน้ำหนักเราจะหายไปหรือเปล่าน้ำหนักของแสงตอนนี้ก็คือ 55.5 กิโลนะคะทุกคนมาดู เอวตอนนี้มี27นะคะทุกคน27แบบหลวมๆนี่27เห็นปะ ต่อไปเป็นเอวด้านบนเนาะ เอวด้านบน 25.5 นะคะทุกคนก็ โอเคน้ำหนัก55เอวด้านบน 25.5 แต่ว่าแขนเขินอะไรอย่างเงี้ยแสงไม่วัดแล้วแหละ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันผลเปลี่ยนแปลงโอเคตอนแรกก็คือเดือนกุมภาใช่ไหมแสงลดน้ำหนักแบบจริงๆจังๆจะเห็นได้ว่าแสงไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะทุกคนนั่นแหละเดือนกุมภาแสงได้ประสบการณ์จากโค้ชดาวนะคะเพจฟิตกับดาวแล้วก็โค้ชส่วนตัวที่เขาดูแลเรื่องรับประทานอาหารของเรานะคะแล้วเดือนมีนาแสงก็ได้ทำการแบบว่าไม่ทำ challenge ต่ออะไรเงี้ยเรามีประสบการณ์เราก็เลยแบบว่ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราเองเราก็เอาความรู้ของเรามาเนี่ยมาทำเองออกกำลังกายตาม YouTube อะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายนะคะตอนแรกแสงออกกำลังกายกับพี่เบเบ้คือออกกับพี่เบเบ้แบบว่าเราต้องดูก่อนนะคะว่าการออกกำลังกายของเราอะร่างกายเราอะได้กับการออกกำลังกายแบบไหนส่วนใหญ่ของแสงอะจะเป็น cardio นะคะทุกคนก็ออกกำลังกายตาม YouTube เลยได้ผลจริงแต่ที่ได้ผลจริงๆที่แสงทำมาก็คือแสงออกกำลังกายตามโค้ชติ้งชื่อ YouTube ว่าโค้ชติ้งแสงออกกำลังกายตามโปรแกรมนี้เลยออกกำลังกายตามโปรแกรมตามนี้แล้วก็กินคลีนนะคะทุกคนกินคลีนของแสงเนี่ยก็คือทำไม่ได้เป็นคลีนแบบจ๋าแต่เราจะเป็นแบบว่ามีปรุงบ้างแสงจะเน้นอกไก่เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อเป็นโปรตีนอกไก่อะมีโปรตีนเยอะแล้วไข่นะคะ ไข่จะไม่กินเกินวันละ2ฟองกินปลาบ้างไม่เน้นเนื้อหมู3ชั้นถ้าเป็นเนื้อหมูก็จะเป็นเนื้อหมูสันในหมูอย่างเดียวเลยนะคะนอกนั้นกินไม่กินเลยเพราะว่ามันมีไขมันเยอะส่วนปลานี่ก็ปลาอะไรก็ได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กินนะคะปลาเลยแบบว่าไม่ค่อยฉลาดนั่นแหละค่ะทุกคนก็จากนั้นก็กินผักใบเขียวด้วยนะคะผักอะไรก็แล้วแต่กินไปเลยผักใบเขียวก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะเพราะแสงก็ไม่ค่อยมีความรู้มากเท่าไหร่เลยอยากให้ทุกคนไปศึกษาใน Google เอ่ย Facebook เอ่ยว่าอาหารคลีนเนี่ยเราสามารถปรุงยังไงบ้าง หรือว่าเราจะเข้ากลุ่มนี่แบ่งปันอาหารคลีนแบบนี้แล้วเอาไปเป็นแนวทางของเราได้เลยนะคะทุกคนเข้าไปได้เลยโอเคเดี๋ยวแสงจะมาบอกเครื่องปรุงอาหารคลีนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ของแสงใช้เนาะ นี่อันดับแรกก็จะเป็นนี่นะคะน้ำมันคาโนล่า 100% นะคะตรา Natural นะคะก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเราใช้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะทำอาหารอ่ะวันหนึ่งใช้แค่1ช้อนโต๊ะก็ทางที่ดีให้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะทุกคนเพราะว่ายี่ห้ออื่นแสงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะเพราะว่าโค้ชเขาแนะนำยี่ห้อนี้มาเนี่ยจะเอาไปเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะเขามีเนี่ยเขามีให้ดูนะคะว่าเนี่ยแต่ละวัน เราถ้าเรากินเท่านี้จะได้ปริมาณเท่านี้ อย่างเช่นกิน1ช้อนโต๊ะนะคะได้ปริมาณแคลอรี่ก็130กิโลแคลอรี่เลือกเครื่องปรุงหรือว่าขนมกรุบกรอบที่เราจะกินอย่างหนึ่งก็คือเราต้องดูน้ำตาลโซเดียมด้วยนะคะทุกคนอย่างถ้าน้ำตาลเกิน10โซเดียมเกิน100เนี่ยจะคิดดูอีกทีนะคะว่าจะกินอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นขนมชิ้นหนึ่งอ่ะให้พลังงานเราน้อยมากแต่มาดูที่ไขมันน้ำตาลโซเดียมเยอะน้ำตาลเกิน10ไขมันเกิน10โซเดียมเกิน100กว่าๆอะไรเงี้ยมันก็เยอะแล้วนะคะทุกคนแต่ก็เลยเลือกแบบว่าพลังงานอาจจะแบบพอดี 200-300 อะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำตาลมีไม่เกิน10ไขมันไม่เกิน 10% อะไรเงี้ยแล้วก็โซเดียมไม่เกิน100ก็จะ โอเคมากๆเลยนะคะในแต่ละวันต่อไปเป็นอันนี้ก็คือซอสหอยนางรมนะคะตากู๊ดไลท์แสงแนะนำเลยว่าให้ใช้ตากู๊ดไลท์จะดีสุดสำหรับแสงนะเครื่องปรุงอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซอสหอยนางรมอะไรน้ำจิ้มอะไรพวกนี้ค่ะแสงก็ใช้แล้วจะมีอีกอันนึงก็คือนี่นะคะจะเป็นผงปรุงรสอาหารคลีนตาไนท์ลดโซเดียม 70% นะคะแต่ละมื้อเนี่ยแสงจะกะเลยว่าถ้าเราไม่ใช่ว่าเรามีเครื่องปรุงซอสหอยนางรมผงปรุงรสอะไรอะน้ำปลาอะไรอีกอะซีอิ๊วขาวแต่อันเนี้ยของแสงใช้ของโลซ่านะคะเพราะว่าอันเนี้ยคือตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะยังไม่หมดเลยคือซื้อครั้งเดียวอะใช้ได้แบบเกือบจะหมดอายุเลยก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> วิธีการปรุงของแสงนะคะก็จะคือเราจะเลือกปรุงแค่ 2-3 อย่างแต่ละอย่างอะใช้แค่1ช้อนชาในปริมาณแค่1มื้อนะคะ แสงจะบอกลืมไปว่าแสงทำ IF ด้วยก็คือ 16/8 กิน8ชั่วโมงแล้วก็หยุดกิน16ชั่วโมงภายใน16ชั่วโมงเนี่ยเรากินได้แค่น้ำเปล่าแต่ว่า8ชั่วโมงเนี่ยของแสงเนี่ยจะเริ่มเที่ยงเพราะว่าแสงได้ประสบการณ์จากฟิตกับดาวอ่ะเขาบอกว่าแบบเริ่มจากเที่ยงอะไรเงี้ยจะดีสุดแล้วหยุดกินที่2ทุ่ม ไม่ใช่ว่า IF 8ชั่วโมงของเราเนี่ยที่กินอ่ะไม่ใช่ว่ากินอะไรก็ได้นะคะทุกคนถ้าคนกินคลีนอ่ะอยากลดน้ำหนักจริงจังอะไรเงี้ยแสงคิดว่าช่วงแรกๆอ่ะให้กินคลีนแบบกินคลีนเลยที่ว่าแสงเริ่มทำเดือนแรกอ่ะมีวัน2วันเท่านั้นนะคะทุกคนที่เราจะหลุดกินเป็นแบบว่าพวกขนมปังอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นอะช่วงมันเป็นช่วงตรุษจีนด้วยไงแล้วก็แต่งงานพี่ชายด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยหลุดไปประมาณ 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงแรกๆที่เราทานแบบน้ำหนักเรายังไม่โอเคอะแสงอยากให้ทุกคนแบบว่าที่จะลดน้ำหนักแบบจริงจังอะอย่าหลุดเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะทรมานแต่ว่ามันคุ้มค่าจริงๆนะคะทุกคนนั่นแหละแสงคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเรากินคลีนตั้งแต่เที่ยงหยุด2ทุ่มใช่ไหมระหว่างนั้นอะร่างกายของเราอะมันจะเอาไขมันแบบส่วนเกินอะไรเงี้ยมาใช้มันจะทำให้เราลดเร็วนะคะลดเร็วกว่าเราทานอาหารเช้าแล้วหยุดตอน4โมงอะไรเงี้ย เนี่ยว่ามันดีกว่านะ เพราะว่าแสงก็เคยทำไง เคยทำแต่ว่าไม่ได้ทานคลีนที่ว่ากิน8เลิกกินตอน4โมงอะไรเงี้ยมันอันนั้นมันก็ดีแล้วแต่ว่ามันก็แล้วแต่ที่แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะทุกคนแต่แสงอะคิดว่าตอนเที่ยงถึง2ทุ่มอะจะดีสุด ก็ แสงจะกิน3มื้อนะคะ ตอนเที่ยงถึง2ทุ่ม มื้อแรกก็คือข้าวจะมีคาร์บ 20% ก็คือเป็นพวกแป้งนะคะ 20% แล้วก็โปรตีน 45% แล้วอีก 30% จะเป็นไขมันดี แต่เราก็กะเอาแหละ เราก็กะด้วยสายตาเนาะข้าวก็จะเป็นแค่1กำมือของเรานะคะ คาร์บก็จะมีพวกข้าว มีอะไรอ่ะ มีกล้วย มีฟักทอง มีมันม่วง มันหวานอะไรเงี้ยค่ะ ข้าวโพดอะไรเงี้ย ก็คือคาร์บหมดเลย จากนั้นก็จะกินโปรตีน1ฝ่ามือของเรา จะเป็นอกไก่ สันในหมู ปลา อะไรพวกเนี้ย ก็ให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติมใน Google เอานะคะ ไขมันดีก็จะเป็นอะไรอะพวกถั่วต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำมันที่เราใช้ทอดใช้อะไรเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนกินอีกที ก็ช่วง2โมง 2โมงก็จะเป็นอาหารว่างของเรานะคะ อาจจะเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำ แล้วก็นมพลังงานต่ำ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน อย่างเช่นนมอะไรอะนมอัลมอนด์ นมอะไรอีกอันนึงอะแสงจำชื่อไม่ได้นะคะ ก็ดูในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเยอะมากเลยสำหรับนมที่แบบเนี่ยไขมันต่ำ น้ำตาลต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานต่ำ โซเดียมต่ำ มีเยอะมาก แล้วก็ชาเขียวของอะไรนะอิชิตันน่ะ ใช่ชาเขียวตัวนี้ค่ะทุกคน คือแบบน้ำตาลไม่ถึง 10% แล้วก็ไม่มีไขมันพลังงานน้อย โซเดียมน้อย ชอบมาก กินตอนช่วงอาหารว่างก็ได้ค่ะ เนี่ยช่วง2โมงเนี้ย ก็แบบมีผลไม้บ้าง ขนมธัญพืชบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มากินอีกทีก็ตอน6โมงเย็น1ทุ่มกว่าอะไรเงี้ย คือมื้อเย็น คือมื้อสุดท้ายของวันนะคะ แสงจะกินแค่โปรตีนอย่างเดียวเลย โปรตีนกับไขมันจะไม่มีคาร์บเลยนะคะทุกคน ก็เพราะว่าเราเน้นโปรตีนเพราะว่าเราอยากได้กล้ามด้วยไง มันย่อยง่ายด้วยนะคะ แล้วก็มันแบบทำให้เราอิ่มนานไปจนถึงเที่ยงเลย ระหว่างนั้นก็ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าแสงก็ไม่เคยดื่มน้ำให้ถึง3ลิตร ก็เลยบอกให้ทุกคนแบบดื่มน้ำเยอะๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแสงก็ไม่เคยทำให้ถึง3ลิตรสักที เพราะว่าไม่รู้ว่าปริมาณ3ลิตรมันเท่าไหร่ เราแบบหิวก็กินไม่หิวก็กินอะไรอย่างเงี้ย ก็มากินอีกทีก็คือตอนเที่ยง บางทีแสงก็ออกกำลังกายตอนเช้านะคะทุกคน บางทีก็ออกตอนเย็น แล้วตอนเที่ยงเราก็กินอะไรเงี้ยค่ะ ก็วนๆไป ออกกำลังกายแสงก็ออกประมาณ แล้วแต่โปรแกรมที่แสงออก บางครั้งถ้ามันประมาณ30นาทีแล้วคิดว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยอ่ะ มันไม่ค่อยพอ มันไม่ค่อยโอเค แล้วก็หาแบบว่าอันอื่นมาเสริมก็ได้ จะเล่นฮูลาฮูป หรือว่าจะกระโดดเชือกอีก 1,000 อีก500 อะไรเงี้ย แล้วแต่ร่างกายของเราจะ โอเคอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแสงจะเริ่มทำใหม่ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะแล้วมีอะไรอีกคืองดน้ำอัดลมด้วยนะคะความหวานชาไข่มุกอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่งเราจะให้รางวัลตัวเองแค่1ครั้งอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าคนที่แบบอยากลดน้ำหนักจริงๆอ่ะภายใน1เดือนแรกอ่ะเรายังไม่ได้หุ่นที่ต้องการหรือว่ายังไม่โอเคอ่ะแบบอย่าหลุดเลยค่ะเพราะว่า1เดือนแรกของแสงอ่ะที่เข้าคอร์สฟิตกับดาวใช่ไหมคะคือเขามีโค้ชแบบให้เราส่งรูปอาหารว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างแสงก็มีวินัยนะไม่หลุดเลยหลุดแค่แบบว่าเอ้ยเราก็บอกโค้ชว่าเอ้ยวันนี้แบบงานแต่งนะอะไรเงี้ยงานตรุษจีนนะเราขอหลุด1วันอะไรเงี้ยโค้ชก็เขาก็แนะนำอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้ไปปรับดูได้นะคะว่าแสงอาจจะเล่าแบบว่างงๆนิดนึงนะคะก็ประสบการณ์ของแสงก็ว่าได้อยู่นะทุกคนคือมันก็ดีอย่างหนึ่งที่เราทานคลีนอะเวลาเราแบบว่าหลุดอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาหน้าท้องมันไม่มีเลยนะพุงย้อยอะไรเงี้ยมันไม่มีเลยคือดีมากเอาละค่ะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะคะแสงก็จะเริ่มอีกทีก็คือวันนี้แล้วก็อีก7วันนะคะว่าเราจะมีผลการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะโอเคอันนี้ก็ 11 โมงกว่าละเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะเราก็จะกินข้าวเที่ยงแล้ววันนี้แสงก็จะทำกระเพราอกไก่ไข่ดาวแล้วก็ข้าวกล้องนะคะทุกคนลืมบอกไปว่าถ้าเป็นพวกข้าวอะไรเงี้ยแสงจะกินข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นานทีก็จะเป็นข้าวขาวอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ก็กินข้าวกล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเที่ยงนะคะ